นี่วันนี้กับข้าวมื้อดึกของเรา เป็นยำมะม่วงกับปูนะ อันนี้เป็นปูปูดองเนาะ นี่ เดี๋ยวเรามาชิมกัน มีกี่ข้าวนี่นะเขาใส่มะม่วงด้วยดูดิ แต่สีนี้จะเป็นสีที่ว่าแบบอยู่ในปูนี่มันจะมานิดหน่อย ชิมมะม่วงก่อน อืมมะม่วงกรอบอยู่เลยอะ อืม
นี่สิ
นี่ปู อืม อืม ปูน้ำไม่เค็มเกินนะ ไม่เค็มแล้วก็ไม่จืดเกิน แบบพอดีมากเลยพอกินคู่กับมะม่วง อื้อหืออร่อยแล้วก็มะม่วงกรอบด้วย อืม นี่ปูอีก ไม่เผ็ดเกินด้วย นี่มะม่วง ปูเขาให้มาเยอะมาก อืม นี่มากินคู่กับข้าวได้ด้วยนะ มะม่วงแบบกรอบๆ เปรี้ยวนิดๆกำลังดีกิน อืม อร่อยนะ ตรงนี้ก็เนี่ยพวกมันปู เขาดองมาแบบดีมากเลยนะ ไม่ไม่เค็มเกินด้วย กินกับข้าวก็ได้นะ อร่อยด้วย
ลูกชายไม่กินนะลูก กินได้
ดูมันแล้วก็ไข่ปูดิ มันจะสีนิดนึงเพราะว่าเขายำมาแล้วแล้วก็ดองมาแล้ว อืม มันไม่ได้เค็มมากเลยอ่ะ กินกับข้าวอร่อยด้วย มะม่วงก็ไม่ได้เปรี้ยวปิดเกิน อืม